เกิดอิหยังขึ้นกับปู่วีค่ะพี่น้อง ล่าสุดค่ะมีเพจเพจหนึ่งเด้อค่ะเด้อขออนุญาตเด้อเพิ่นบอกว่าปู่วีเตรียมเรียกย่ากับพ่อมาคุย ปมรถตู้ถามเมื่อก่อนไปรำขอข้าวทำไมอยู่ได้ว่าซั้นเนาะค่ะพี่น้องเกิดอิหยังขึ้นน้อกับปู่วีระพงษ์กับน้องคอปเตอร์ค่ะเพิ่นถึงจะเอิ้นกันมาคุยแบบนี้นะคะพี่น้อง หลังจากนั้นยังบ่พอค่ะพี่น้องก็มีเพจเพจหนึ่งเพิ่นบอกว่าดราม่าคอปเตอร์คืนสิทธิ์ ขอต่อให้ย่าปู่ดูแลใครกันขอมาลัยคืนหนึ่งแสนว่าซั่นค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มีคลิปของอ่าทางพ่อปู่วีระพงษ์มาให้ดูด้วยนะคะปานนั้นแล้วก็ยังบ่วายค่ะ ปู่วีได้โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก วีระพงษ์วงศ์ศิลป์นะคะพี่น้องศิลปินภูไท แล้วบอกว่าปู่จะพูดครั้งสุดท้าย เคลียร์ทุกประเด็นไลฟ์สดเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะพี่น้อง นั่นเกิดอีหยังขึ้นพี่น้องเอ๋ยก่อนสิมาฟังคอมเมนต์นะคะเนาะกะอยากให้พี่น้องมาฟังคลิปบางช่วงบางตอนของปู่วีเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นเว้าว่าจั่งใดแหน่มาฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ผู้ปูกะเห็นเพิ่นโสเลกันเรื่องเงินต่างๆนานาเรื่องสิไปอยากได้รถตู้ป่ะนี่เอาเอาแล้วบัดนี้เอารถเก๋งมันนอนบ่ได้บ่สิเด้รถเก๋งมันก็สินอนบ่ได้คักซะบ่เขาก็ไปอยู่ได้แหละซุมไปเอกเขาก็ไปกันอยู่เขาก็ไปนอนรถเก๋งแล้วก็ไปฮอดรีสอร์ทก็ไปนอนรีสอร์ทนะนะตามหมอลำเขาไปกันนะนะคันสินอนแบบเอ้ยเออโอถุงเขาก็บ่ทันได้มีถึงป่านนั้นเขาก็บ่ทันมีทรัพย์มีหยังถึงป่านนั้นขยะเขียวอยาเขียนกันในจุดเงินเรื่องเงินนี่ล่ะมันก็เลยเป็นเรื่องที่บ่สบายใจทั้งสองกำสองฝ่ายสามกำสามฝ่ายแม่เบิดทุกแง่ก็เลยไม่มีปัญหากันอันแต่ก่อนๆเขาก็ว่าแม่ผิดกันเด้จังได๋มาอยู่นำปู่วีแต่แต่ผลกับแม่ฮักผิดกันยากนำกันยังยากนำเรื่องเงินเงินมันบ่หลายเด้อือเงินมันบ่หลายบ่ทันฮอดล้านอยู่เดือนอยู่เนาะมันบ่สิผิดกันเด้พี่น้องเงินนี่มันมันบ่หลายแหมตามปื้มปูเว้าอย่าว่าปูเว้าใหญ่เด้มันบ่ทันพอสิผิดกันมันก็บ่ไปใส่ผมมันก็บ่เหียไปใส่ผมคันอยากได้รถตู้คันอยากขับรถตู้อืมคันอยากมีรถตู้ก็อย่าเฝ้ามีอันนี้บ่ทันได้คุยกับเบต้าเด้บ่ทันได้คุยกับพ่อคอปเตอร์บ่ทันคุยกับยามีแต่เห็นเพิ่นไลฟ์สดมีแต่เพิ่นคนเว้านะแต่ว่าเพิ่นอยากได้รถตู้มีแม่แม่อันน่ะแม่นึงว่าอยากได้รถตู้ให้คอปเตอร์มาถามซื้อรถปูอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ซื้อว่าบ่เอา มันเป็นยังต้องขึ้นต้องได้ขึ้นรถตู้อ่ะนะ แต่ก่อนก็บ่เคยได้นั่งรถตู้ได้ล่ะ ตั้งแต่อยู่อั่นบ่ได้อยู่นำวีระพงษ์ก็ได้ ตั้งแต่บ่ทันได้เข้ามาอยู่อั่น อันนำ คณะเก่าค่ายเก่าก็บ่มี บ่มีรถตู้ขี่เด้ ก็ไปธรรมดา ก็อยู่นำยาไปหาหมอลำขอเขาธรรมดา เฮาก็อย่าเฝ้าทะเยอทะยาน หนึ่งมันบ่ทันได้พร้อม สองมันบ่ทันมี <coughs> ก็อย่าเฝ้า อืมเขาเอิ้นว่า อีหยังก็ยิว เอิ้นว่าแบบว่า พอกพอกให้ให้เด็ก ทะเยอทะยาน ให้ ให้หลงตัวเอง เฮานี่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานคือกัน แนวใดพาเฮ็ดทุกๆอย่างๆพามันเฮ็ด พามันสู่เวียกสู่ชีวิต อันนั้น อนาคตมันสิสดใส ขันเฮาสู่ชีวิตเด้ สู่ชีวิตแต่น้อยนี่มันสิสดใส เฮ้เงินก้อนเดียวก็อยากยากอยากขนขวยออกมา มันมาสิเหลือมันมาสิได้เงินได้ซ่า ปู่นี่อยากให้บักลาได้มีเงิน เดี๋ยวก่อนกับผัดว่าว่าดาวบ้านดาวยังไปอันเรื่องหลังผมบ่รู้เลย ผมอยากรู้แต่เรื่องที่ข้างหน้าจะเกิดขึ้น ว่าสิพัฒนาจังใด ว่าเฮ็ดจังไดจังสิมีเงิน ว่าจะจะได้สิเงินจังสิหลายจังสิได้ซื้อเงินอันเงินก็อย่าไปยากนำเพิ่น เพิ่นสิลงมาติดอกว่าซื้อแบบใดเฮ็ดแบบใดให้บักหลาอืมเขาก็บ่ไปซื้อปลาซื้อดอนนี่ดอก เออ ไม่เงิน ลูกข่อยตัวหลานข่อยตัวเดี๋ยวสิเอิ้นมาคุยอยู่งาน กับพ่อเล่านี่ ผมคุยไปรอบนึงอะเด้ เรื่องต่างๆนานา เรื่องกฎระเบียบบ่อยากให้ไปเว้ากับเมียเมียทุกเมียเพิ่นมีความหมายเบิด เอ่อ เก็บไว้เพิ่นก็บ่ได้ไปใช้เนาะอยู่เนาะมันก็ยังคือเก่าอยู่ผมไปยังคือได้เอาออกผมบ่อยากมีตำหนิเพราะว่าผมสิย่างไปทางหน้า ผมบ่อยากให้ผู้ใดมาด่าผมว่าแม่ยุ่นก็มาเบิ่ง <laughs> ครับกับแม่ยุ่นผมไล่สดจะเด้อันเขามันเป็นประเด็นกันนั่นล่ะก็ได้เว้าชี้แจงในฐานะเขาเป็นผู้ใหญ่เนาะฐานะเขาเป็นผู้ปกครองฐานะผู้เขาเป็นกลาง ก็อยากให้เว้าซื่อๆต่อ อยากให้ลดละ อารมณ์ลงใส่กัน เฮามาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวเฮามาเบิ่งมาแย่ง ซอยๆกัน ดัน แล้วเฮาอย่าส่งเสริมมันในทางที่บ่ถูก ในทางที่ แบบว่า อยากให้มันสนุกสุขสบายแม่นจริงอยู่ มันบ่ทันใหญ่ดอกให้มันสู่ไปสักก่อนมันก็บ่ถึงว่ากับเลี้ยวลายเด้อยู่กับศิลปินผู้ไทยนี่ก็ได้ก็มีข้าวกิน เออ มีน้ำกิน มีที่นอน กะ จำเป็นยังต้องได้อยากวิเศษวิโสกว่าคนอื่น ทั้งที่ตะกอนคอปเตอร์นี่เกิดเป็นเกิดยุคขีดิน ทุกยากปากหมองมาไปโกงจากเบิด อย่าเฝ้าส่งเสริมในทางที่ ที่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  ที่อันนั้นต่อแม่นแล้วก็มันมีก็อยากให้มันสบายตัวแม่นอยู่ แต่ว่าอดเอาไว้สักก่อน อดทน
หลังจากลงคลิปนี้แล้วนะจ๊ะ เอฟ ซี เพิ่นก็มาคอมเมนต์เพิ่นบอกว่าโอ๊ยเห็นปู่แล้วเหนื่อยแทนเนาะจักอิหยังเป็นหยังเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะผู้น่าสงสารละคือคอปเตอร์บ่ว่าสิเกิดหยังก็ขอเป็นกำลังใจให้ลูกชายคอปเตอร์แล้วก็ขอวอนแม่ๆอย่าทิ้งคอปเตอร์เด้อสงสารน้องว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ อันปัญหาของน้องเนาะค่ะเนาะก็ จักสิว่าจั่งใดจั่งใดก็ให้ดูแลคอปเตอร์ไปเด้อเพิ่นว่า เอฟ ซี นะจ๊ะคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นก็บอกว่าพร้อมที่จะทัวร์ลงรู้สึกเยอะเกินผู้ปกครองว่าซั่นเพราะสงสารลูกคอปเตอร์มากตอนนี้ขอให้บารมีปู่และบารมีแม่ฮักทั้งหลายปกป้องคุ้มครองน้องตลอดไปนะคะขอให้น้องผ่านสิ่งนี้ เร็วๆเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะใดๆแล้ว เอฟ ซี เพิ่นก็บอกว่าอั่นผู้ปกครองของน้องคอปเตอร์นั่นก็เยอะเกินเพิ่นว่าคอมเมนต์ต่อมาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า พ่อวีเว้าถูกแล้วค่อยค่อยเก็บค่อยค่อยสร้างแม่แม่ เอฟ ซี ก็ฟังเลาแหน่อย่าสิออกตัวเกินงามหลายบ่เป็นพ่อวีเองบ่มีไผเข้าใจเลาดอกก็ญ้อนเลาเตือนก็เพราะเลารักเลาห่วงน้องนั่นล่ะแม่แม่ก็เบิ่งแหน่เพิ่นว่าก่อนจะเป็นดราม่าใหญ่โตให้น้องมีปัญหาอีกเพิ่นว่าบางคนก็บอกว่าตัดปัญหาซะปวดหัวแทนเพิ่นว่านะคะบางคนก็บอกว่าตัดปัญหาไปเลยปู่วีเอาออกจากวงเลยเพิ่นว่าเนาะค่ะ ใดๆจั่งใดแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ปู่วีนะคะค่ะพี่น้องอุ้มก็มีข่าวสารมาอัปเดตพี่น้องแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องผู้ใดมีคอมเมนต์นะคะใต้คลิปนี้สามารถมาคอมเมนต์ได้เลยขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า